ไคโดบอกไม่ไหวแล้วนะ ปล่อยด้วยท่า Ultimate Hot Beat ใส่มิฮอคลงหลุมกลับไปเกิดใหม่ ด้วยลูฟี่ที่กำลังยืนงงพริยาหน้าม่วงอยู่โดนตะบองอัดหน้าสลบไปเหมือนฝัน สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้เราอยู่กันกับเกม วันพีช Shonen Jump วันนี้จะมารีวิว skill ตัวละครไคโดกัน ตั้งแต่ผม login มาเซิร์ฟอินกิฟมาประมาณ เจ็ด วันที่รอคอย ก็ได้กับไคโดเจ็ดเทพแห่งมังกรมาครอบครอง <laughs> พูดและนึกถึงขึ้นได้ ตัดไปตอนเด็กๆ ผมจะเล่าถึงตอนที่ยังได้ของเล่นให้ฟัง มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่พาผมกลับบ้าน หันไปฝับข้างทาง เจอร้านขายหุ่นยนต์ครับผม หุ่นยนต์ประกอบนั่นเอง แรกๆก็ขอแม่ซื้อนะฮะ ด้วยเสียงอ้อนวอนแบบนอบน้อม ด้วยความที่ยังเด็กมาก แม่ผมก็ยังไม่ซื้อให้นะ เพราะว่ากลัวผมทำพัง พอแม่บอกไม่ให้เท่านั้นแหละ ยืนร้องไห้ล้มลุกคลุกคลานแบบสะดิดสะดิ้งครับผมแบบประชดแม่เลย พอประชดปุ๊บ แม่ก็ไม่ให้อยู่ดีครับผม เราก็มานั่งนึกนะผมว่าสรุปไม่ได้นึกในใจว่าทำไปเพื่ออะไรนะ อย่าหาทำ ก่อนจะไปรับชมเรามาดูเมลที่ จี เอ็ม แจกของกันก่อนว่ามีอะไรกันบ้าง แจกเยอะอยู่มี เก้า เมล กด College ไปเลย นี่ครับผมมี Arena Con Diamond Guild Con Berry Awaken Alori นะ ก็มีเยอะอยู่นะผมที่แจก แจกเยอะอยู่ โอ้โห กดโอเคไปมีอะไรอีก ผมมี เอ็กซ์ พี Point Guild Game ครับผม Guild Guild Chest Card Guild War นะฮะ โอ้มีอีกครับผม Talent Point ด้วย โอ้ มีเยอะครับผม แจกเยอะอยู่ครับเกมนี้ เราเข้าไปดูในกระเป๋าเลยครับผมว่าข้างในเป็นกล่องสมบัติอะไรแบบน่าสนใจบ้าง กล่องแรกสีเขียวครับผม อเวสลูทเข้าไป ข้างในก็จะมีเป็นพวกรูนต่างๆนะครับ รูนสีเขียว รูนสีฟ้า รูนสีม่วง สีม่วงน่าจะแจ่มสุดแล้ว อันที่สองครับผม Talent Point นี่ครับผม Talent Point ก็ได้มาอัพ skill เล่นๆ Card Skill War ครับผม Card Skill War ก็ได้พวกพวกอัพ skill อะไรพวกเนี้ย แบบพวก Guild War พวกอะไร พวกอัพ skill อันนี้ครับผม Silver Silver ก็ได้เป็นพวก Arena Con พวกกุญแจนะฮะ Guild Gem Box ครับผม Guild Gem Box ก็จะได้พวก gem นะครับผม gem ไว้อัพตัวละครขึ้นอัพ skill บวกหนึ่งบวกสองต่างๆ กล่องทองก็จะมีเป็นพวกแบบเอ่ออัพพวกเศษตัวละครครับผม เศษ เอส อาร์ สีม่วง นี่ครับผมโซโลแชส นี่ได้โซโลด้วย โอ้โห หาตั้งนาน อันนี้ก็กล่อง reward แบบเสื้ออะไรงอกง่อยครับผม นี่บูแบบบูบูเบลดครับผม บูเป็นพวกทองอ่ะ ก็มีอะไรนะครับผม เป็นพวกแบบเศษต่างๆนะครับผมที่เราได้มาจาก จาก จี เอ็ม แจกนะฮะ อันนี้ผมไปเปิด การ์ดกล่องโซโลมานะ โซโลล่างวาโนะ เราไปดูการอัพตัวละคร skill ของไคโดกันเลยดีกว่า เข้าไปที่หน้าต่าง Cloud Management นะครับผม กดไปเลยครับผม Enchant สกิลสี่จักรพรรดิไคโด โอ้โห มันโก้จริงๆ สกิลพวกนี้ผมแปลมาจาก Google Translate สกิล Attack Thunder S Diagram สร้างความเสียหาย สองร้อยหนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บวก สามร้อย ให้กับ unit ศัตรูตัวเดียว มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำ unit กับศัตรูมึนงง และลดความโกรธลดลง สองร้อย แต้ม ในขณะเดียวกันเพิ่มอัตรา critical ของตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็คือจะทำให้ศัตรูมึนงงและลดความโกรธลง และเพิ่มอัตรา critical ครับผม เป็นสกิลที่ขัดจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีเลยทีเดียว Ultimate Skill Hot Breeze สร้างความเสียหาย สี่ร้อยสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวก สี่ร้อยแปดสิบ ให้กับเป้าหมายศัตรูตัวเดียว เพิ่มความต้านทาน damage ของตัวเองขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม ดี เอฟ คือ Defense ของแถวหน้าที่เป็นมิดขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากปลุกพลังอาวุธจะเพิ่มความเสียหายเอฟเฟกต์ของ Defense เพิ่มเติม ก็คือเมื่อใช้ Ultimate Skill นี้จะเพิ่ม Defense ถึกแท้งอย่างมาก Passive Skill Ultimate Power เพิ่ม ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Attack และเพิ่ม ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี ก็คือสกิลติดตัวเพิ่ม Attack และ เอช พี เป็นแท้งสาย damage Passive Skill Dragon Ross ในการต่อสู้เพิ่ม Defense ของตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีลูกเรือคุณภาพ สิบเจ็ด คนในสนามของเราจะเพิ่ม Defense ของตัวเองขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีลูกเรือคุณภาพ สามถึงสิบเจ็ด คนในสนามของเรา ลด Attack ของศัตรูลง สามสิบ เมื่อใช้คู่กับชาร์ลอตลินลินพร้อมกับลด Defense ของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นสกิลที่ใช้กับบิ๊กมัมต่อสู้ combo กันสุดโหดไปเลย Passive Skill Damien's Bonus สกิลติดตัวทั่วไปของลูกเรือสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายมากขึ้น อัตรา damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมื่อสร้างความเสียหายจะเพิ่มอัตรา damage เพิ่มขึ้น Passive Skill Damage Rate สกิลติดตัวทั่วไปของลูกเรือรับความเสียหายจากศัตรูน้อยลง อัตราการลดลงความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้รับความเสียหายลดลงน้อยลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เข้าสู่โหมดการต่อสู้ใน arena ว่าจะเป็นจังได ด้านใน arena ก็จะเจอกับมิฮอค ไคโด โซโล แชงผมแดง ตอนนี้ผมก็สู้ถึง rank สองเจ็ดหก ซี อาร์ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หกห้าแปดเจ็ดห้า กดคลิกเข้าไปสู้กับมิฮอคเลย เปิดกันกับแมตช์แรกครับผม ไฟฝั่งนู้นฝั่ง speed ที่เร็วกว่ามีฮอกฟันครับผมลูฟี่อ้าวกระตุกกระตุกลูฟี่ตามพลเอกเรือเอาคยีเปิดอาเจเลจูคอยโซโลปิดสามแถวหน้าหายหมดเรียบเลยลูฟี่บอกทนไม่ไหวกระโดดเข้ามาตะบันหน้าติดลด damage เด้งเลือดคืนอย่างเยอะอาเจเลจูขอแจม Poison Pink Arrow ใส่มิฮอกแต่ไม่ขนามือต่อยกันไปมาสามคนเลือดฝั่งนู้นแทบจะไม่ลด เจอไคโดท้าก็มาดิครับผมไม่เล็กลูฟี่โมโหใส่นัวด้วยท่า Monkey King ทนมือไม่ได้ต่อด้วย Poison Pink Arrow ลูฟี่บอกฉันอยากเป็นราชาโจรสลัดโดนมิฮอกฟันตายคาที่เลยม่องเท่งไคโดบอกไม่ไหวแล้วนะปล่อยด้วยท่า Ultimate Hot Beat ใส่มิฮอกลงหลุมกลับไปเกิดใหม่ด้วยลูฟี่ที่กำลังยืนงงพิยาหน้าม่วงอยู่โดนตะบองอัดหน้าสลบไปเหมือนฝันไคโดบอกขอยืนกลางยึดมั่นในพลังของตนโดนอัดจนน่วมเลยแพ้ไปในสังเวียนเอาละ เค โอ และ โอ เค เรามาต่อกันรอบที่สอง เราไปลองกับด่านปกติกันดูบ้างดีกว่า ก็ไปที่ Elite ครับผม ผมขอแก้ไขทีมก่อน แก้ไขเลนครับผม ผมจะย้ายลูฟี่ไปอยู่ข้างหน้า เอาตัวที่ดูดเลือดแบบแรงๆมาอยู่ข้างหน้าครับผม เพื่อแบบยืนได้นานๆริวมะนี่ก็ดูดเลือดแรงนะฮะ ดูดเลือดแบบฟันดูดเลือดอะ save เรียบร้อย เราไปตรงด่าน Elite กันเลย เรามาเจอกระดานแรกก็มาเจอกับลูกเรือกิ๊กก๊อกนะครับผมโดนริวมะฟันไป สองหมื่นแปดพัน อาเจ๊ตาม สามหมื่นสี่พัน ลูฟี่เปิด Lightning ฮักคีห้าแสนไปครับผมตายทันที เราไปเจอด่านที่สองครับผมมาเจอกับลูกน้องอีกแล้วครับผมก็มาฟัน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 แล้วก็แบบเปี้ยงป้างโป้งเป้งสามแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าแสนบวกบวกไป ตายครับผมไปเจอกระดานสองเอายังไม่ตายอีกโดนริวมะเก็บสังหารหมู่ ครั้งนี้ล่ะรอบสองของจริง เราไปเจอรอบสองกับดอนคลีกที่อวดตนว่าเก่งในแม่น้ำเลสไลน์พลเอกมอร์แกนที่ดูเหมือนจะโหดแต่ก็ต้องถอนตัวเจอกับเจ็ดเทพโจรสลัดโมเลียดูเหมือนจะสายเปแต่ก็เดินด้วยตนเองไม่ได้ปลุกซอมบี้มาตายหายกหมู่เลยครับผม ริวมะเปิดเลจูตามลูฟี่กระดิกนิ้วบอกไคโดจัดการ Lightning ฮักคีมอร์แกนขวานยักษ์ตายในศึกสงครามเลยทีเดียวเชียว เค โอ แบบ เค โอ ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารการอัปเดตก็กดติดตามด้านล่างได้เลยครับหรือมีข้อเสนอดีๆแก่การเล่นและสะดวกสบายก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยไปและคามิสมิดา โย